เฮ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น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 ครับ
สวัสดีครับผมวูดดี้เองนะครับเย้ พบกับผมเช่นเคยนะครับวูดดี้เองวันนี้ก็เป็นวันที่ 13 เมษายนนะครับก็อย่างที่รู้กัน 13 เมษายนเป็นวันปีใหม่ไทยนั่นเองนะครับหรือว่าสงกรานต์นั่นเองก็ อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันอยู่แล้วว่าวันสงกรานต์ก็ต้องมีการเล่นน้ำถูกไหมแต่ว่าวันนี้มันเป็นวันที่ตรงกับอีเวนต์โปเกมอนโกอีกวันหนึ่งก็คือมันเป็นวัน Community Day ของ Bagon ฮะซึ่งแน่นอนเราก็จะไปเล่น Community Day ของ Bagon แต่ว่าผมจะต้องฝ่าอุปสรรค ด่านตรวจจับความแห้งนะฮะก็เดี๋ยวดูกันว่าผมจะผ่านพ้นไปได้หรือเปล่าตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่ สวนร้อยปีจุฬาก็เดี๋ยวเรา ไปเล่นกิจกรรมกันที่นั่นอีเวนต์จะเริ่มตอนบ่าย 3ตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งโอเคงั้นเราจะต้องรีบเดินทางไปก่อนถึงเวลากำหนดจะดีกว่าจะได้มีเวลาเตรียมตัวโอเคไปเดินทางกันดีกว่า โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงสวน ร้อยปีจุฬาเรียบร้อยแล้วซึ่งอาจจะดูแปลกๆไปเพราะว่าผมมาคนเดียว <laughs> ปะออสวันนี้โดด วันนี้ออสติดงานก็เลยไม่ได้มาด้วยแต่เราจะมาล่ากันตอนนี้ประมาณบ่าย 2:10 นาทีได้ก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณ40 นาทีให้เราเตรียมตัวนะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะเป็นไง ถ้าถามว่าตอนนี้ร้อนไหมบอกเลยว่า ร้อน <laughs> ร้อนมากแต่ที่นี่คิดว่าอากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาตินะฮะ ส่วนในเกมก็จะมีประมาณนี้ นั่นแหละ ภาพในเกมก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลอง มาลากดูกันว่าวันนี้เราจะได้ไปสักกี่ตัวโอเครอดูกันตัดภาพไปตอนที่เริ่มอีเวนต์เลยละกันป้า นี่นะครับ มาแล้ว เจอกันอีกแล้ว เจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
เปลี่ยนสถานที่มากพี่มันจะดำหมด
เดี๋ยวสถานที่ อะไรนะครั้งก่อนอะไรเอ็กเพรสโซ่ประตูน้ำ ไม่ใช่ดิ อะไรนะอวดาเคลาฟา อ๋อ ดีครับ ว่าแล้วว่าตรงนี้ต้องเป็นเหล่า Trainer จริงๆด้วย
Oh my god.
โอ้เยอะมาก อยากจะบอกว่าผมก็ไม่เคยมาที่นี่เหมือนกันเพิ่งเคยมาครั้งแรก
ผมก็ลองเปลี่ยนมาครั้งแรกเหมือนกันเพราะ
เห็นเขาว่ามากันเยอะก็เลยมา
มันล่มไงพี่อ่ะประเด็นสำคัญคือมันล่มอ่ะ
เออจริงตรงนี้ร่มดี
แล้วเสาเยอะด้วย
แล้วไม่มีอาทิตย์ใช่ไหม พรุ่งนี้
อาทิตย์พรุ่งนี้สิ
<laughs> เล่นมุกอะไรไป รออีเวนต์เริ่มเลยแล้วกัน นี่หนึ่งในคณะกรรมการโปเกมอนโก Thailand คลับ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
ไม่คนว่ะไม่คนว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มครบทีมแล้ว
นี่มาไกล
<laughs>
เขาว่าส่วนนี้แจกร้อยทุกปีทุกรอบ <laughs> ต้องมาดูว่าจริงเปล่า
โอ้ฮัลโหล เหมือนมากันโดยไม่ได้นัดหมายเลยก็ไม่ได้นัดจริงๆนั่นแหละ
Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing.
ตอนนี้อีเวนต์ก็เริ่มแล้ว
อุ้ย
แต่ว่าเรายังไม่เห็นเลยหน้าจอเรายังนิ่ง
ยืนกันเป็นปลาดุกเลยอะ
หน้าจอเรายังนิ่งอยู่เลย
เยอะที่นี่เกิดเยอะนะ
ยืนเป็นปลาดุกคืออะไร เรายังไม่เห็นสักตัว
เกิดเยอะนะ
ยืนนี่
โอ้โห
ยืนกันเป็นปลาดุกเลย
ฮะ ได้แล้วเหรอ
เร็ว
เริ่มมีคนกรีดการ์ดกันแล้ว เริ่มมีคนได้ shiny กันแล้วเรายังเข้าเกมไม่ได้ และยังคงค้าง <laughs> ทำไม Niantic เกลียดเราขนาดนี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูจอเราบ้างนี่ไงโผล่ออกมาแล้ว
Oh my god.
ของเรามาแล้วอุ้ยปลาดุกขึ้นนะครับปลาดุกขึ้น
ปลาดุกจริงๆ
<laughs> แต่ปลาดุกมาจริงๆว่ะ
บาบอส
ปลาดุกมาจริงด้วย
นี่ไงครับมาแล้ว
เฮ้ย
เราจะทำการ
เกิดเยอะนะพูดถึงคุ้มอ่ะถือว่าคุ้มนะ
จับรัวๆเลยละกัน ยังคงความฟ้าอยู่นะจะเอาเขียวสักตัวนึงจะได้กลับบ้านไม่ใช่ละ เราจะลุยกันยัน6 โมงเย็นนะฮะ แล้วเดี๋ยวดูกันว่าเราจะได้สักกี่ตัว
ผมเหมือนเนื้อพูด
เกมก็ยังคงมีปัญหาค้างๆอยู่นะฮะตอนนี้ เหมือนว่าคนจะเล่นเยอะกันมากจนค้าง ต่างคนต่างบ่นว่าค้างนะฮะอยากจะบอกว่ามันค้างจริงๆไม่ไหวเจอค้างแบบนี้น่ะนะด้วยก็เลิกกันไปโผล่มาเยอะมากแต่ว่าจับไม่ได้เลยสักตัว
ไม่มีใครร้องเลย
ชดเชยชดเชยเวลาชดเชยเวลาชดเชยเวลาเดี๋ยวนี้ โอเคเราตัดภาพไปเลยดีกว่า มาแล้ว
มันเกิดเยอะมาก
โอ้ โอ้
เยอะแบบ
300 ตัวแรก คนอื่นได้ไป 2-3 ตัวแล้ว เราเพิ่งได้แค่ตัวแรก ยากลำบากการจับตัวนี้ จัดไปโอ้ย
เกิดแบบ แล้วพอมันสะดุดแล้วพาให้กะระยะโยนไม่ได้เลย
อย่า error กันตอนนี้นะ เรียบร้อยก็ชานะครับ ไม่มีปัญหาอะไร อ๋อ เช็ค IV สิอ๋อขนาด XS ด้วยอัพบีเกตจ้ะบ๊ายบาย <laughs> หาต่อ โอ้ย มันเป็นการหา shiny ที่ยากลำบากมาก เพราะว่า error เนี่ยแหละ <laughs> เฮ้ย มาแล้วเหรอ ทีนี้อะไร
เลขสวยมากตบร้อยมาก 13
13มีคนบอกว่าที่สวนนี้เป็นอะไรที่ดีมากทุก commu เขาจะแจก100เราก็มาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้ Bagon 100กลับไปได้หรือเปล่า
ร้อยนี่ไง
หรือว่าเราดวงดีอาจจะเป็น100 shiny ก็ได้นะ
ร้อยใจเลยอะ
แต่ร้อยอย่าเพิ่งมาตอนนี้อยากจะบอกว่า
เลย
ส่วนตัวเราก็มี93อยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าเราอยากจะโวแต่ว่าโวไม่ได้ มันค้าง
จะหมุน Pokestop ก็หมุนไม่ได้
มันค้างอีกแล้ว
บอลก็ล่อย
อ้าวมันโวให้เราแล้วอ่ะ <laughs> ไม่มีภาพโวให้ดูอ่ะแต่มันโวให้แล้ว ไม่เป็นไรเราโว Salamence ต่อเลยละกัน ถัดไป เอาท่าพิเศษ แล้วมันก็ค้างไปอีกแล้ว
วันนี้มันไม่ยอมขายสับปะรดด้วยนะปกติ
ได้เห็นภาพโวสักที นึกว่าจะไม่ได้เห็นแล้ว ท่าพิเศษเอาเลด งวบ
ส่วน100 ปีก็คือ100 ปีก็ยังจับไม่ครบทุกตัว ตัว
ค้าง
ละชั่วโมง
ไปข้ามไปตอนที่
จิ้มตัวไหนตัวนั้นหาย
Shiny ตัวต่อไปเลยแล้วกันไม่งอกมาสักที แต่ก็ยากยาก Niantic ชดเชยเดี๋ยวนี้ <laughs> ชดเชยอีกหนึ่งอาทิตย์อาทิตย์หน้าชดเชย Bagon อีกหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวนี้เลย เกิดอะไรขึ้นร้อยมา ร้อยมาใช่ไหมไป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  สวัสดีครับ ร้อยมาร้อยมา โอ้ อยู่ดีๆก็แห่กันออกมาฮะ นี่นะฮะ CP เท่าไหร่เอ่ย CP เท่าไหร่อ่ะ อยู่ข้างนอกเหรอ อะไรนะ44อะไรนะ 446 100เหรอ
446 446
เขาบอกว่าหมดเวลาไปแล้วอ่ะ100 CP น่าจะประมาณ447มั้งครับไม่แน่ใจใครรู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกัน เห็นเขาว่าหมดเวลาแล้ว อดเลย100เรา ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คงมาอีก เราก็แตะกันต่อไป RIP IV 100ตอนนี้มอนขาดตอนนะฮะ คิดว่าเราจะต้องมูฟเดินอีกสักหน่อยนึงนะฮะเพื่อ หามอนเพิ่มตอนนี้ไม่มีเลยสักตัวหนึ่งพยายามแตะมานานมาก
ทำไมเนี่ย
มีคนนำไปแล้วนะฮะไม่เป็นไรนะให้เขานำไปนะห้าตัวเขาเป็นคนเลี้ยงข้าวแล้วตอนนี้เราไม่ได้เลี้ยงแล้ว <laughs> ไปหาจุดยืนที่ใหม่
ตรงนู้น
มอนหาย
คนเยอะนะพี่ไม่ครับมุกคือมุกไปกันก็ได้เดี๋ยวผมนั่งเฝ้าของให้
อ๋อ ไม่เป็นไรงั้นเรานั่งนี่ต่อดีกว่าขี้เกียจเดินแล้วเหมือนกัน ปล่อยนั่งแห้งอยู่ตรงนี้แหละ แตะทีละตัวสองตัวนี่แหละเดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยวมันก็มาเองไม่ต้องรีบร้อนเดินหรอก
แต่ไปตี Boss
โอเคตัดภาพไปตอนต่อไปเลยแล้วกัน ตอนต่อไปเลยวะ ตัว Shiny ตัวต่อไป <laughs> ตัดภาพไปตอนต่อไปคืออะไรวะ โปรดติดตามชมตอนต่อไปอะไรเงี้ยนะช่างมันเริ่มรั่วแล้วไปเถอะ มาใต้ยิม เพื่อจะมาตี raid โอ้โห Shiny โผล่มาตัวหนึ่งเฉย789 CP แบบเลขเรียง <laughs> มาใต้ raid จะตี raid
อะไรนะ
มาใต้ raid จะตี raid
แล้ว
789 Shiny
หา
<laughs> ได้789 Shiny
อ้าวเท่ากันแล้ว
นี่ไง
เรามีเจ้ามือหารในการเลี้ยงข้าวแล้ว
ทำไมอ้าวเฮ้ย
สตอง
ย่า
แสดงว่าสงสัยเราอยากจะเลี้ยงข้าวแน่ๆเลย
เราเป็นคนช่วยหารในการเลี้ยงข้าว
ไม่เป็นไรอยากเลี้ยงข้าวเราก็พูดมาเหอะ
ผมหมดแล้วว่าผมนั่งตรงนี้ข้างในก่อนนะครับ
เอออยากเลี้ยงข้าวเราก็พูดมาเหอะวูดดี้ ล่ะเนี่ยมีเลี้ยงข้าวหนึ่งคนแล้วก็มีหนึ่งคนสอง
หารกันมาหารกันมาเรา
ได้ห้าตัวกับเราได้ใช้นี่ตัวเดียวเชอะ
CP 13
เราได้มาเลยแล้วขำเราได้CP 13อ่ะ ได้ทั้งทีเอาไอ้ข่มขู่ใครเขาก็ไม่ได้นี่เดี๋ยวนะเราเล่นกันมา2
โอ้ย
ชั่วโมงชั่วโมงกับครึ่งละ
เฮ้ยมาอีกตัวว่ะ
อ้าวมีคนเลี้ยง
อะไรวะ
326
มีคนเลี้ยงข้าวแล้ว
เอาละ
เฮ้ยทำไมมันพีคจังวะ
ก็บอกแล้วเงินมันในกระเป๋าเธอมันอยากออก
อยากจะปลิวสินะ โอ้ย
ไม่เป็นไรหรอกเนี้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ยิบเลยดีกว่า
เดี๋ยว เรียบร้อยกอชชาไปตีเลขกันเถอะเดี๋ยวมันจะยิ่งเยอะกว่านี้ ก็เรียบร้อยนะครับกิราติน่ามาปุ๊บตีปั๊บรับเกลือปุ๊บ <laughs> แต่ไม่เป็นไร2ลูกติดก็ยังดี ไปเรากลับที่กันดีกว่า ไม่ไหวแล้วร้อน
ตามนั้น
ร้อนแดด ชิงดีกว่า กลับที่เดิม
ไม่ตัว
มาอีกตัวแต่ดูข้างล่าง
แต่
ทำไมมันเป็นจุดแดงๆแบบนี้มันคืออะไรครับ
บุญมีแต่กรรมบัง
มันคืออะไร
ไม่มี
มันคือบอลหมดนั่นเอง <laughs> บุญมีแต่กำบังนะฮะเอาแล้ว
ได้อ่ะ
ไหน
ได้แทน
ไม่เราจะ
CP13 Shiny นะครับเขาจะโวนะฮะ
อันนี้ ตัวนี้คือที่ทำเนี่ยทำไว้เพื่อมันแปลกกว่าคนอื่นอ่ะไม่มีคนทำแต่ฉันจะทำมีอะไรปะ
โวนะครับโวไปแล้วครับ
โวแล้วครับ
ถือว่าเกิดโอ้เรามาดูกันว่าร่างสามเขาจะได้รีเท่าไหร่
อันนี้เป็นร่างสองอันนี้ร่างสอง
กำลังร้อน ไหมพรมเขียวๆนะ
ไอดีลองได้หกตัว
เออเขียว
โอ้ย CP 25ร่างสอง CP 25
ลืมเปิดไอ้นี่เลย
ดูร่างสาม
ร่างสามร่างสามมา
ไอดีลอง Shiny 6ลัคกี้2
มาแล้วนะครับมังกรเขียวนะโอ้ยสง่างาม
ภาพเขาให้
75 75
สง่างาม
ดูสิดูสิ
CP เท่าไหร่ครับอุ้ยเปิดเด็กนะฮะ
เปิดเด็กค่ะเปิดเด็กเปิดเด็กพูด
เปิดเด็กได้ Shiny
ดู CP เท่าไหร่
เลย
ด้วย
กันนะครับดู
ป้า
ตีเท่าไหร่ เอาไปขึ้นยิมด้วยสวยๆนะ เอาไปขึ้นไว้บนยอดฟิลให้มันสะอาดสวยงามนะแล้วก็ให้คนกลัว
คือแบบ คนจะมาตีมันคงแบบฮะเห็น CP คนจะมาตีเห็น
คือแบบ
CP แล้วแบบสงสารน่ะคือปล่อยยืนอยู่งั้น
ขึ้นมา CP up ขึ้นมายังไม่ถึง100เลย
ยังไม่ถึง100ยังไม่ถึง50เลยด้วย
โคตรหา โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สามย่านเรียบร้อยแล้ว แน่นอนเราต้องมากินสเต็ก แต่ที่เราสั่งมันไม่ใช่สเต็ก มันคือข้าว <laughs> มันคือข้าวผัดกะเพราธรรมดานั่นเอง เพราะว่าอะไร ผมอยากกินข้าวมากกว่าสเต็ก มันน่าจะอิ่มกว่าสำหรับข้าวนะ นี่ข้างๆ เราชาว Trainer ขนาดกินข้าวกันอยู่ สั่งข้าวก็กด จอวนไปนะฮะ ไม่เลิกล่า
นั้นไม่เกี่ยว
ตอนนี้ทั้งหมดผมได้ 15 ตัวละ ก็ คงพอใจแล้วสำหรับอีเวนต์นี้ ถึงแม้จะว่าจะไม่ได้ IV ดีๆก็แล้วแต่เถอะนะ
ได้15ตัวจริงๆ
ใช่ ไอ้นู่นนะกี่ตัว
5ตัวถ้วน
สำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากมาเล่น Community Day เป็น Community Day หนักๆ 4 ชั่วโมง
Oh my god.
<laughs> เหมือนชั่วโมงแรกจะไม่ได้เล่นแต่ก็ได้เล่นนะ เอาไม่เป็นไร Niantic ทดเวลาให้จนถึงทุ่มหนึ่ง ทั้งหมดผมได้ไป 15 ตัว ไม่รู้บักออสจะได้กี่ตัวก็ไม่รู้ เพราะว่าเห็นบอกมาไม่ได้ ก็จะเล่นที่ทำงาน ก็เดี๋ยวรอดูว่าออสจะได้กี่ตัว ก็ติดตามชมทางแฟนเพจเอาแล้วกันว่าออสได้กี่ตัว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ผมวูดดี้ลาไปก่อนนะครับ ก็พบกันใหม่คราวหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับพวกเรานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับ ผมวูดดี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
เป็นไฟด้านนี้ค่ะ